ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรุ่นปัจจุบันของเขากันนะครับ ระบบ สอง หลอด Epson นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับ ก็จะมีหน้าจอแบบนี้นะครับ contrast ที่ หมื่นห้าพัน ต่อหนึ่งนะครับ ระบบ สอง หลอดนะครับ ตัวนี้ หมื่น ลูเมน W W X G A ครับ ตัวใหญ่มากนะครับ หมื่นลูเมนครับ หายากนะครับรุ่นนี้ น่าจะตัวท็อปนะผมว่า
สวัสดีค่ะโบกี้ไลออนค่ะ ยินดีที่ได้เจอ
โอเค เดี๋ยวผม test อ่า ผม test ตัว pattern ให้ดูนะครับ ทดสอบสีนะครับ test pattern ปกตินะครับ ตัวนี้ใช้งานแค่ สิบ ชั่วโมงเองนะครับ หลอดใหม่ติดเครื่องเลยนะครับ หลอดหลอดเดิม หลอดจากโรงงานเลยครับ ใช้งานไม่มากครับ ชุดจอดีครับ
ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่
โอเค จบรีวิวประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ
รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่